มาตรฐาน
เชื่อถือเชื่อถือได้ทั่วโลก
ครับนี้มาตรฐานสากลของโลก
เอ่อ จี ไอ ที ครับ
ครับอันนี้อัญมณีทั่วโลกเลยเขายอมรับหรือแม้แต่โลหะมีค่า
ครับ
ผมบอกได้เลยว่าถ้าค่าทองคำเนี่ย ต่ำกว่า เก้าสิบหกจุดห้า
อาจารย์อาจารย์ที่รันเหยียบเข้าไปหน่อย
เก้าสิบหกจุดห้า หรือ เกิน เก้าสิบหกจุดห้า บางคนเอา เทคโนโลยีสมัยนั้นได้หรืออย่าลืมว่าบ่อทองคำสมัยนั้นคือทองบางสะพานประจวบคีรีขันธ์ค่าทองเกินกว่า เก้าสิบ ขึ้นไป
ครับ
อันนี้เราสามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นทองเก่าทองใหม่ผมขอพูดเพียงแค่นี้นั้นอาจารย์นิรันดร์จะเสริมนะครับเชิญครับ
ครับผมครับ ก็
เอาพระนี่แหละพระร่วงหลังรางปืนขึ้นก่อนเลย
อ๋อ พระร่วงหลังรางปืน อันนี้ไปตรวจแล้วค่าทองคำ เก้าสิบหกจุดหกสอง แล้วมีส่วนผสมของ
เดี๋ยวละ
เอ จี คือ silver สามจุดสามแปด นี่ก็วิดนะ
ครับ
วิดจะเป็นทองใหม่
ครับ
ครับ
เนี่ยองค์เนี้ย
ครับอืม
แต่ว่าไม่ใช่มาตรฐาน
ครับ
เพราะถ้าสูงกว่าหรือต่ำกว่าจบเลย
ครับ
ครับ อันนี้ก็ อย่าลืมว่า
อันนี้เหนือทองคำ
อย่าดูถูกภูมิปัญญาคนโบราณ เขาสามารถทำได้ตั้งแต่ยุค โรมันแล้วถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับอันนี้คือ เงิน
เงิน
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
ครับ
เงิน แล้วอย่าดูถูกประเทศไทยหรือภูมิปัญญาคนไทย บ่อเงินที่ศรีสัตว์ บ่อทองที่นั่นที่ไหนมีเงิน ที่นั่นต้องมีทอง เงินกับทองอยู่ด้วยกัน
ครับ
นี่ครับอย่าดูถูก เพราะว่าบางคนหลายคนนะฮะ วัดจน ไม่มีปัญญาสร้างหรอกวัดไตรมิตร วัดไตรมิตร
ครับ
หลวงพ่อทองคำหนัก ห้าพันห้าร้อย กิโล สร้างในที่ไหน
ครับ
สุโขทัยครับ
อาจารย์แกะให้ดูด้วยเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูด้วยนะครับ
โอ้ ได้ได้ได้
อันนี้เขาเปิดไว้เท่าไหร่ถ้าเป็นทองคำ
อาจารย์นิรันดร์บอกราคาหน่อย
เอ่อเอ่อทองคำเอ่อล้านล้านเก้า
อืมอืมอืม
ไอ้สสององค์
ไม่ไม่ไม่ใช่พระร่วงพระร่วงพระร่วง
โอ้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 พระร่วงใช่ไหม
ครับสี่ล้าน
เอาโอ้อันนี้สี่ล้าน
หกแสน
หกแสน
ทองคำหนักเท่าไหร่สี่ล้านหกแสน
เอ่อ
ทองคำหนักอ่า แปดสิบจุดสองสี่กรัม